สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีนะคะ และก็สวัสดีวันพุธที่ สิบเอ็ด นะคะ ธันวาคม อ่า วันนี้นะคะ พรรณภามีไม้อยู่หนึ่งตู้ คือตู้นี้นะคะ ตู้นี้นะ อ่ะ มีไม้อยู่หนึ่งตู้ เดี๋ยววันนี้จะมาแบ่งไม้ค่ะ อ่ะ ให้ชมหน้าไม้ก่อนนะคะ ตู้หนึ่งก็จะประมาณนี้แหละ อ่ะ จะมีเกาะเกร็ดนะคะ ไซส์เล็กที่คัดคัดมาได้ ล่าสีสิงห์ค่ะ แล้วก็เพชรบ้านปทุม เพชรมาลินนะคะ แล้วก็เป็นไม้ฟอร์มกระถางหกนะคะ ก็ยังมีอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาแบ่งเป็นชุดละกันนะคะ เดี๋ยววันนี้จัดชุดให้ค่ะ นี่แหละ ไม้ชุดนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะมาจัดชุดให้นะคะ ค่ะ มาพรรณภาจัดให้แล้วนะคะ ไม้ชุดนะ ยี่สิบ ชุดนะคะ วันนี้แบ่ง ยี่สิบ ชุด อ่ะ มาดูวันนี้พรรณภาจัดให้นะคะ สี่ต้น เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทพอค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ย้ำ อ่ะ มาชมก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวมาชมดูว่าคุ้มหรือเปล่านะคะ แต่พรรณภาบอกเลยยังไงก็คุ้มมากๆค่ะ เทพสุธาหนึ่งต้นนะคะ แปดสิบ บาทค่ะ แล้วก็ เพชรมารินนะคะ ต้นนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ อ่ะ แค่สองต้นนี้ก็คุ้มแล้วนะคะ พรรณภาเปิดราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแล้วก็แปดสิบนะคะ อ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ไปนะคะ เพียงแค่ว่าอยากให้นะคะ อยากแบ่งเทพสุธาก็อยากให้ไปเลี้ยงนะคะ เขาเป็นไม้ที่สวยมากเหมือนกัน อ่ะ พรเจ้าสัว พรมณี นี่ พรมณี พรรณภาทำจำนวนเยอะมากนะคะ พรมณีสวยๆเลย แล้วเอามาแบ่งให้แบบนี้เลยค่ะ อ่ะ หนึ่ง ชุดนี้ชุดที่หนึ่งนะคะ อ่ะ ชุดที่สอง สองเป็นอะไร สองก็จะเป็นเทพสุธา ใครอยากเก็บนะคะ เทพสุธาเป็นไม้ที่สวยมากนะ แล้วก็เพชรมาลินค่ะ ต้นนี้ก็น่าฉ่ำว้าวเลย เพชรมาลินค่ะ อ่ะ ต้นนี้นะคะน้องเป็นอาจารย์เมืองค่ะ อ่า ถัดมานะคะจะเป็นรักเอย รักเอยก็น่าสวยนะ นี่ รักเอยก็น่าสวยค่ะ อ่ะ ชุดที่สองไปแล้ว ชุดที่สามค่ะ สามเป็นนพเก้า อ่ะ นพเก้า อ่า เพชรบ้านปทุม เพชรมารินนะคะ แล้วก็เทพสุธาค่ะ นี่ สวยนะ นี่ เทพสุธาค่ะ อ่ะ ชุดที่สามนะคะ ต่อมานะคะ เป็นชุดที่สี่ สี่ก็จะเป็นรักเอย พรเจ้าสัว หน้าสวยๆเลย แล้วก็จะเป็นเทพสุธาค่ะ แล้วก็เป็นเพชรมาลินค่ะ อ่ะ ชุดที่ห้า ห้าเป็นมณีล้อมเพชรแผงค่ะ แผงนะ ต้นนี้สวยนะ แล้วก็เป็นอาจารย์เมืองนะคะ วันนี้มีอาจารย์เมืองออกมาแล้วค่ะ ค่ะ เทพสุธา อ่ะเพชรมาลินนะคะอ่ะนี่คือชุดที่ห้านะชุดที่ห้าค่ะ มาต่อชุดที่หกชุดที่หกเป็นอะไรรัตนลุ่งโลดนะคะหนึ่งต้นอ่าราศีตุลนะคะราศีตุล แล้วก็ พรมณีค่ะพรมณีนะแล้วก็จะเป็นณเมืองนนแผงนะคะณเมืองนนแผงนะอ่ะสี่ต้นต้นนี้เป็นชุดที่หกนะคะ ต่อชุดที่เจ็ดค่ะเจ็ดจะเป็น ราศีตุลค่ะพรมณีหน้าด่างสวยๆแบบนี้เลยพรมณีค่ะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณแค่สามใบนะคะ แล้วก็จะเป็นรักเอยรักเอยหน้าสวยมากหน้าสวยมากน้องก็เลยโตช้านะคะอ่ะณเมืองนนท์ค่ะณเมืองนนท์อ่ะต้นที่สี่อ่ะเป็นณนะคะชุดที่เจ็ดค่ะ ชุดที่แปด แปดเป็นเพชรมารินนะคะเพชรมารินนะอ่ะ เพชรมารินก็หนึ่งร้อยไปแล้วนะคะอ่ะแล้วก็พรมณีค่ะพรมณีแล้วก็จะเป็นเทเวศนฤมิตนะคะ แล้วก็เป็นอาจารย์เมืองอาจารย์เมืองด่างประมาณนี้นะคะอ่ะชุดนี้คือชุดที่แปดค่ะ ชุดที่เก้าพรมณีหวานหวานเพชรมารินช่ำๆเลยเพชรมารินก็หน้าช่ำๆแบบนี้เลยค่ะแล้วก็เมืองเกาะเกร็ดว้าวมากๆสวยค่ะเนี่ยเมืองเกาะเกร็ดสวยมากค่ะ แล้วก็จะเป็นมงกุฎจักรพรรดิด่างสวยเหมือนกันค่ะอ่ะชุดที่เก้าชุดที่สิบ สิบเป็นพรมณีค่ะ เพชรมารินสวยมากๆค่ะแล้วก็เทพพสุธาค่ะ แล้วก็จะเป็นรักเอ่ยค่ะอ่ะ นี่ชุดที่สิบนะคะ ชุดที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดจะเป็นรักเอ่ยสวยๆแล้วก็พรมณี ราศีสิงห์แบบช่ำๆเลยค่ะสวยมากนะคะอ่ะ แล้วก็จะเป็นราศีตุลค่ะนี่ตุลก็สวยนะคะชุดนี้ชุดที่สิบเอ็ดค่ะสิบสองราศีสิงห์ก็ฉ่ำสวยว้าวเลยนะคะสิบสองนะอ่ะ ราศีสิงห์แล้วก็ราศีตุลนะคะแล้วก็จะเป็นธาตุบางแก้วแล้วก็จะเป็นรักเอยรักเอยก็น่าสวยมากๆรักเอยต้นนี้สวยมากจริงๆค่ะอ่ะ หน้าสวยนะคะชุดที่สิบสองนะ ชุดที่สิบสาม สิบสามจะเป็นอะไรสิบสามจะเป็น รัตนลุ่งโลดนะคะต้นนี้พรรณภาแบ่งอยู่ร้อยห้าสิบนะร้อยห้าสิบบาทนะคะต้นเดียวไม่ขายขายหมดนี่เลยสี่ต้นนะคะร้อยห้าสิบก็จะมีเพชรบ้านปทุม คุณหญิงนะคะแล้วก็จะเป็นทรัพย์เจริญเอาไปเลยสี่ต้นร้อยห้าสิบค่ะ อ่าชุดที่สิบสี่นะคะสิบสี่จะเป็นสิริมงคลดีเศรษฐีเงินล้านนะคะแล้วก็อาจารย์เมืองแบบโอ้ฉ่ำมากหน้าสวยว้าวเลยแล้วก็จะเป็น ชายชนค่ะอ่ะชุดนี้ชุดที่สิบสี่นะคะ สิบห้าอาจารย์เมืองนะคะหน้าสวยมากแล้วก็ลูกไม้กาบเหลืองกาบเหลืองก็สวยไม่แพ้นะคะกาบเหลืองก็สวยแล้วก็เท้าทองอินค่ะเท้าทองอินแล้วก็เป็นณเมืองนนท์นะคะชุดนี้เป็นชุดที่สิบห้านะคะ ชุดที่สิบหกจะเป็นเมืองเกาะเกร็ดสวยๆแล้วก็เป็นอา อาจารย์เมืองนะคะแล้วก็เป็น ต้นนี้น้องชื่อว่า อะไรนะ ป่าหินงามนะคะพรรณภาเอามาแบ่งให้สวยมากนะคะต้นนี้น้องชื่อว่าป่าหินงาม ป่าหินงามแล้วก็จะเป็นเพชรบ้านปทุมป่าหินงามเขาขายกันอยู่ประมาณสองร้อยนะคะอ่ะเนี่ยพรรณภาเอามาแบ่งให้ เอาชุดนี้ไปนะคะ นี่ใบใหม่เขาสวยมาก ชุดที่สิบเจ็ดนะคะน้องจะเป็นรัตนรุ่งเรืองค่ะแล้วก็รัตนรุ่งโรจน์นะคะแล้วก็จะเป็นเมืองเกาะเกร็ดสวยๆแบบนี้เลย เพชรติวานนท์ก็สวยไม่แพ้กันค่ะนี่ ดูเพชรติวานนท์น้องก็สวยสิบเจ็ดนะคะชุดนี้นะสิบแปด สิบแปดเป็น อ่าต้นนี้จะเป็นองค์หญิงทอฝันแล้วก็เป็นอาจารย์เมืองแล้วก็เป็นทรัพย์ลุ่งโลดนะคะเอาไปเลยนะคะชุด หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นนี้น้องเป็นมณีพันแสงนะคะมณีพันแสง สิบสี่เป็นต้นนี้น้องเป็นโวนะคะต้นนี้นะน้องเป็นโวแต่ด่างน้อยเนาะแล้วก็จะเป็นอ องค์หญิงทอฝันเศรษฐีเงินล้านนะคะเศรษฐีเงินล้านนะแล้วก็อีกต้นจะเป็น ต้นนี้นะคะน้องจะเป็น ธิดาพญาแลค่ะธิดาพญาแลนะอ่ะเนี่ยค่ะน้องมีสองใบนะคะสองใบกับอีกหนึ่งหลอดเนี่ย ธิดาพญาแลค่ะ ชุดที่ยี่สิบ ยี่สิบนะคะจะเป็น อัปสรสวรรค์องค์หญิงทอฝันแล้วก็ราศีตุลค่ะราศีตุลนะคะแล้วก็จะเป็นธิดาพญาแลค่ะอ่ะธิดาพญาแลให้ชมหน้านะคะอ่ะน้องอ่ะโดนเบียดบังนะคะก็นี่ประมาณนี้น้องสวยมากนะคะใบใหม่นี่ธิดาพญาแลน้องโตแล้วนะคะนี่ ใบแข็งมากเนี่ยค่ะอ่ะ ชุดที่ยี่สิบนะคะ มาเพิ่มเติมไม้กระถางหกให้ค่ะเพิ่มเติมไม้กระถางหกให้ก็จะมีไม้กระถางหกอันนี้ฟอร์มหกนะคะอ่ะ อ่าอะไรนะ อัปสรสวรรค์นะคะอัปสรสวรรค์มีอยู่สามต้นหนึ่งสองสามนะคะอ่ะสามต้นนะคะพรรณภาแบ่งให้เอาไปเจ็ดสิบบาทพอค่ะ อ่า อับสรนะคะเอาไปเจ็ดศูนย์แล้วก็เพชรบ้านปทุมนะคะเพชรบ้านปทุมเอาไปเจ็ดศูนย์เหมือนกันมีสองต้นนะคะสองต้นนะอ่ะ ต้นนี้น้องเป็นเท้าทองอินนะคะราคาอยู่ที่แปดศูนย์นะแปดสิบบาทแล้วก็จะเป็น ชายชนเอาไปเจ็ดสิบพอค่ะแล้วก็เป็น พรพระศิวะเจ็ดศูนย์นะคะต้นนี้นะอ่ะ ต้นนี้ต้นนี้น้องเป็นธิดาพญาแลค่ะอ่ะ ฟอร์มแบบสูงแล้วนะคะฟอร์มหกนะอ่ะเนี่ยค่ะ ให้ชมเอาไปร้อยห้าสิบพอค่ะต้นนี้ร้อยห้าสิบนะ แล้วก็จะเป็นต้นนี้เป็นจรกานะคะจรกาเอาไปเจ็ดสิบพออ่ะ อะไรนะปีศาจแดงค่ะปีศาจแดงสวยมากใบนี้นะคะสวยมากๆเลยอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับปีศาจแดงต้นนี้นะ ค่ะ ต้นนี้น้องเป็นวังทองนะคะเอาไปเจ็ดศูนย์พอพรเจ้าสัวเจ็ดศูนย์หน้าสวยๆแบบนี้เลยอ่ะแล้วก็จะเป็นณเมืองนนท์เอาไปเจ็ดศูนย์ค่ะอ่ะ รักเอ่ยนะคะรักเอ่ยเอาไปเจ็ดศูนย์พอค่ะรักเอ่ยเจ็ดศูนย์ โวต้นเนี้ยสวยมาก แต่ว่าน้องก็จะโดนแดดเนาะโดนอากาศ สวยมากๆเลยเดี๋ยวพรรณภาเลี้ยงใหม่ก่อนนะคะต้นนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปแล้วจะไม่รอดไม่แข็งแรงนะคะอ่ะ รัตนสินนะคะเอาไปเจ็ดศูนย์พอแล้วก็จะเป็น พรเจ้าสัวค่ะเจ็ดศูนย์นะคะ อามาด้านนี้นะคะจะเป็นทรัพย์เจริญทรัพย์เจริญนะคะเอาไปเจ็ดศูนย์แล้วก็อสงไขยเนาะอ่ะนี่อสงไขยสวยๆแบบนี้เอาไปเจ็ดศูนย์พอแล้วก็จะเป็นมณีนพรัตน์นะคะมณีนพรัตน์นะหน้าสวยแบบนี้เอาไปหนึ่งร้อยนะคะมณีนพรัตน์นะอ่ะ หนึ่งร้อยเพชรติวานนท์นะคะหนึ่งร้อยอ่ะ นาลีบุรพาเจ็ดศูนย์นะคะมีสองต้นนะนาลีสองต้นอ่ะต้นละเจ็ดสิบอสงไขยเจ็ดศูนย์ค่ะอ่ะ ด้านนี้นะคะเพชรติวานนท์ต้นนี้หนึ่งร้อยค่ะแล้วก็จะเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะคะแปดสิบบาทเมืองเกาะเกร็ดนะอ่ะ แปดศูนย์ค่ะ แล้วก็จะเป็นทรัพย์พนมนะคะทรัพย์พนมเอาไปเจ็ดศูนย์พออ่ะมีสองต้นนะคะทรัพย์พนมเจ็ดศูนย์แล้วก็จะเป็นดารา ดารานพรัตน์แผง นะคะพรรณภาเรียกว่าดาราหน้าหวานนะเอาไป เจ็ดศูนย์พอค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมก็คือเดินทางเหมาเหมานะคะ เดินทางเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทอ่าจะกี่ต้นกี่ชุดกี่กล่องก็แล้วแต่นะคะเจ็ดสิบนะคะ แล้วก็ปลายทางนะคะ ปลายทาง เก้าสิบ บาท ทำยังไงคะ ใครที่อยาก F นะคะ แอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด สอง สอง เจ็ด สี่ ห้า หรือคุณพ่อคุณแม่จะโทรเลยก็ได้นะคะ โทรเลยก็ได้นะอ่ะ ค่ะ เบอร์นี้นะคะ เดี๋ยวถ้าพรรณภายังไม่รับนะคะ เดี๋ยวจะโทรกลับนะคะ ไม้สวยมากนะคะ อยู่ในกระถางหกสำหรับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ